งมัน3คูณ3กิโลเมตรนะพื้นที่ของมันคือ3คูณ3ตารางกิโลเมตรนะครับมันใหญ่มากนะปราสาทนครวัดแล้วมันสลักแบบละเอียดยิบเลยคุณมีช่างจากไหนอะกำลังคนจากไหนในการที่จะขนหินทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเต็มไปหมดอะเราอย่าไปมองแค่ตัวของกษัตริย์ผู้สร้างแต่เราต้องนึกถึงฐานอำนาจของราชวงศ์ที่สร้างนึกออกไหมมันเหมือนคุณนึกถึงนักการเมืองอ่ะคุณจะไปดูแค่ชื่อเขาอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องดูนามสกุลเขาด้วยก็คงไม่ต้องยกตัวอย่างว่าใครบ้างนะแต่ว่าก็นึกไว้ภาพไปแล้วกันและไอ้อะไรอย่างเงี้ยมันมาจากความเป็นบ้านใหญ่ บ้านใหญ่มหิธรปุระซึ่งมีฐานอำนาจอยู่ในเขตภาคอีสานตอนใต้โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณพิมายพนมรุ้งรวมไปถึงไอ้ตรงพื้นที่ตรงปราสาทพนมวันกว้างขวางมากนะเขาสามารถสร้างปราสาทหลังใหญ่ๆขนาดปราสาทพนมรุ้งแล้วก็ปราสาทพิมายได้ปราสาทพิมายเนี่ยเรายังนึกภาพออกเพราะว่ามีพื้นฐานมาจากตัวของกษัตริย์แล้วก็เชื้อพระวงศ์ใกล้ชิดเช่นพระราชมารดาของตัวของชัยวรมัน